โยนเสื้อโยนใส่
ยกกันยกกัน
ถอดถอดออกเลย
นั่น
เนอ เดี๋ยวโชว์วิธีการถอดได้เหรอ
เอามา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 
เก้าโมงก็มันได้ออกเหรอ
อืม
เหรอ
ตอนนี้แปดโมงตรงแล้ว
มันไปยังสิบนาทีเนาะ
เก็บเต็นท์เก็บอะไร รถไถมา แค่ขันนอดเข้าออกเลยนอดไถคอนมา
เบรกติมอ่ะ
ใจเล่าไปละ
กราฟิกเป็นซึ่งเท้าใหม่
เกือบ
เนี่ยเลือกเปิดนี้คือเนี่ยตัดเอาเนี่ยย่ำยังรถยิบเข้าไหลก้อน
ไปสู่เขามาทำให้มันตรงอย่างเดียวเลยเหรอ มันโปรยตังมาอย่างเดียวได้เลี้ยวไหนมา
เดียวกันเดียวกันนะจ๊ะพนันไปเลย
ทางเดียวกันห้า
ตรงไหนทางนึงนำให้
ไปช่วยหมอโม
ไปคนเดียวดีกว่าผมอยู่หลังเลย
ช่วยมองไปคนเดียวถามตังเลยดีกว่า
มันมันมีทางลูกลังกี่กี่ทางกี่
ที่เดียวอ่ะตรงนี้แหละเขาเจอตรงนี้ที่เดียว
นะจะตังตังทันนะง่ายสุด
เออมีที่เดียวเอง
โอ้มามาตังให้เขาเลยสุดยอดแล้ว
ไอ้บอลคือ
มีมีมีที่เดียวแต่ต่อรถนะ
แล้วมีปั๊มเหรอ
เออทางนั่นนะท่อ
เออแต่มันมันโอเคแต่ว่าไอ้มอมันอัดไปทำอะไรมันขี่มาได้
ขี่มาแบบนี้ ตีโค้งอย่างเงี้ย
ปั๊มน้ำมันอะไร
อ๋อปั๊มนะ
มีปั๊มหลอด
มีอ่ะ
คน
มีน้ำมัน
เอาอยู่อยู่ถึงถึง แต่สมัยยันขึ้นร้อยนะหัว แต่วานี่ยันมาได้ไง ขึ้นไม่ได้เดียวแบบขึ้นละอื้ออื้ออื้อรถทะลุไปมาได้ไงได้ดีที่เก่าเลย
เฮ้ยต้องมีตีต้องมีคนยันหลังเลย
ไหนเสื้อขาชิดจังเลย
ต้องมีคนยันหลังเลย
ไหนเสื้อขาชิดจังให้เป็นหนึ่ง
เราพัฒนานะ
ปอดกับติดแฟน
เล่นเล่นเล่นแตกขาแล้ววะ
คือล่ะ
อันบนอันบนอันหน้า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 
หมอยิงเคยยิงเคยดูนอตบอลเหรอ
เออ
นอตบอลนะ
ตัวเล็กๆอ่ะ อ๋อสอบสอบมาไง
เครื่องแฟมิลี่นั่นเหรอ
เหยียบพี่
เฮ้ยเก็บไว้อีกคุย
เอ้าเก็บไว้
เออไอ้เหี้ย นี่แต่พ่อไอ้สัตว์
<laughs>
ยากุซ่าชาบูชาบู
ยากุซ่าญี่ปุ่น
ชาบูชาบู
นิ่งเลยนิ่งเลยโดดทีเดียวนิ่งเลย
ช้ำในช้ำใน
ปากแล้วแล้ว
ดีมากว่าแม่มาออกจากปาก
หมอกเลย เงียบทำไม อยากเห็นลูกน้องโชว์เว้ย
อยู่ในน้ำอ่ะ
นี่นะ เอาไงดี
ลงไปอันลงไปดมเหี่ยวโยอ่ะ เดี๋ยวใครเหี่ยวอ่ะ
เออวะมันจะทำให้หัวแห้งเหรอ มันทำให้หัวแห้งเหรอ
นี่จะเมื่อย
เมื่อหาหาอะไรสิตื่นตื่นหาเรื่องคนนี้
พิซซ่าญี่ปุ่น ผมเปิดผ้าอันตตดนี่